ช่องของผมมาชื่อช่องว่าพูนปรางชัยครับ ผมก็ทำหมดเกือบทุกสิ่งเลยครับ TikTok ก็ทำ ให้เข้าไปได้ที่ TikTok ก็พูนปรางชัย เพจก็พูนปรางชัย เข้าไปชมมันได้นะครับ มีเรื่องเล่าหนุกๆ หรอยๆ บายๆ สบายๆ นะครับ สำหรับช่อง YouTube ผมก็ทำหลากหลายชีวิตประจำวัน หรือว่าเกี่ยวกับว่าเกษตรครับ มันก็ไปชมไปฟังกันได้ ขอโทษทีครับ เข้ามาชมมาฟังกันได้นะครับ วันนี้ผมจะอธิบายเรื่องรถไถเล็กนะครับ เพราะว่าบางคนว่าไถไรเล็กๆ นี่ไม่ชอบ ชอบใหญ่ๆ แต่บางครั้งก็ใหญ่แรงก็มันก็เปลืองค่าใช้จ่าย เล็กๆ ดีหวาครับ ประหยัดครับ มาต่อไปไปชมคลิปกันครับ ที่ผมถ่ายเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นรถไถเล็กนะครับ ของยี่ห้อคูโบต้าตระกูลบีนะครับ ก็มีใบมีดด้านหน้าด้วยครับ แต่ผมถอดออกครับ เพราะเหตุผลที่ถอดออก วันนี้ผมมาไถที่ร่องสวน ก็นี่เราใส่ใบมีดด้านหน้านะ เรามาไถร่องสวนนั้น มันจะเกะกะตอนเลี้ยวครับ อาจจะไปเกี่ยวต้นไม้ได้ การเลี้ยวมุมแคบก็ลำบาก เพราะรถรุ่นนี้ก็เลี้ยวมุมแคบได้เลยครับ แต่ว่าใบดันนั้นผมแนะนำให้ถอดออกนะครับ ใบดันถอดออก ตัวใบดันนั้น ใบมีดนั้นครับ ตอนซื้อรถต้องมีนะครับ เพราะมันประโยชน์ มีประโยชน์มากครับ ก็ตัวตอนไถก็ต้องเอาออกนะครับ นี่นะครับ ชมรอบๆ กันก็สวยนะครับ รถขนาดเล็กผมใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ผมยอมรับว่าใช้ดีมากนะครับ เอาไว้การเดินทาง เอาไว้ทุกของ โดยว่าธรรมดาธรรมดาแล้วผมจะมีตะกร้าทุกของด้านหลังนะครับ แต่วันนี้ผมใส่พานครับ ผมมาไถ กะล้อเขาก็ค่อนข้างจะเล็กนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ครับ ผมก็ใช้มามากแล้วนี่ ก็ได้ 2 ปีแล้วครับ รถคันนี้ได้ 2 ปีแล้ว วันนี้ก็พาผานมาครับ ใส่ผานมาครับ ให้สังเกตผานของเขานะครับว่า ห้าจานนะครับ ห้าจาน เราไม่รวมเวทหลังนะครับ หรือว่าล้อหลังครับ ผมชอบเรียกว่าล้อครับ เพราะตามความเป็นจริงมันล้อนี่ครับ แต่ผมก็งงๆ ว่าทำไมเขาต้องเรียกว่าเวท กันจริงๆ แล้วก็ล้อหลังครับ เอาไว้ควบคุมให้จานไม่ดิ้น นี่ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับรถขนาดเล็กของผม ผมจะมีการปรับให้จานสูงครับ ตอนพาไปไหน มันไม่เป็นอุปสรรคครับ จานผมปรับสูงครับ นี่ก็ใบเวทใบอะไรผมก็ปรับไว้พอดีนะครับ เพราะว่ามันต้องปรับครับนะ จานรุ่นนี้มันเป็นจานที่ห้าจาน แต่ว่าตัวรถมันเล็กนะครับ ให้สังเกตเลยครับ รถเล็ก จานมากหน่วยครับ ตามความคิดส่วนตัวของผม มันแต่ว่าไม่รู้วิศวกรคูต้าเขาคิดอย่างไรนะ ก็บังคับว่ารถรุ่นนี้ ว่าย้ำว่าแก้มบังคับนะ ก็ไว้ใช้ถ้าว่าผ่านบุกเบิกกับผ่าน 3 ครับ แต่ถ้าเป็นผ่านพรวนก็บังคับให้ใช้ผ่าน 5 ถ้าเราไปซื้อผ่าน 4 ก็ว่าไม่มีของก่อน ต้องให้ใช้ผ่าน 5 แต่ว่าต้องถามว่าใช้ได้ไหม ก็มันใช้ได้ แต่มันเละโบลโบลนะครับ รถเล็กและจานตั้ง 5 ใบครับ ให้สังเกตนะครับ <laughs> จานกว้างกว่ารถนะครับ บางทีในการตั้งจานนะครับ ตั้งยากรถตรงนี้ครับ ตอนผมซื้อมาใหม่ๆ เห็นผมปล้ำตั้งจานอยู่นานกว่าจะไถได้ คือรถจะดิ้นครับ เพราะพอจานลงไปควนดินแล้วนะครับ รถจะดิ้น ทีถ้ากรณีว่าไถสองเพลา ไถไม่รอดครับ ต้องใช้ว่าขับเคลื่อนสองเพลาจึงจะไถรอดนะครับ เพราะว่ากำลังเครื่องยนต์นั้นพอครับ แต่ว่า <laughs> น้ำหนักรถไม่พอครับ มันจะมีการล้อควีครับ ผมก็ปล้ำปรับผ่านอยู่ คิดว่าถ้าปรับไม่ได้ก็ตามพนักงานศูนย์มาปรับให้ แต่บังเอิญก็ปรับได้นะครับ ปรับได้ก็ตอนนี้ก็ผมก็ไถอยู่ได้ดีนะครับ สรุปแล้วที่สำคัญครับ องศาของผานครับ องศาของผาน แล้วก็องศาของผานมีอะไรบ้าง ก็จำพวกรูสลักนะครับ แขนซ้าย แขนขวา แขนกลาง จุดนี้สำคัญนี่ทำให้รถดิ้นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆ ผมจะถ่ายชมนะครับ วิธีไม่ให้หนักรถครับ ไม่ให้หนักรถ ก็รูนี้นะครับ รูด้านซ้ายนี้ ให้ใส่รูด้านหน้าครับ ให้ใส่รูด้านหน้า คือพอใส่แบบนี้แล้วจะทำให้จานนี่ครับ กินดินแคบลงครับ คือหน้าจะได้แคบนะครับ ทีนี้ไอ้ส่วนแขนไม่ต้องปรับครับ เพราะว่าแขนด้านซ้ายนี่ของเขาออกแบบปรับไม่ได้ครับ ปรับไม่ได้ ต่อไปอยู่มุมนี้เลยก็ถ่ายแขนกลางให้ชมนะครับ แขนกลางก็เช่นกันนะครับ แขนกลางนี่ก็รูในตรงนี้สองรูก็เจาะมาครับ ผ่านพรวนนะครับ สำหรับผานบุกเบิกผมไม่ทราบครับ ผานพรวน ผมแนะนำให้ใส่รูเบิ้ลครับ ให้ใส่รูเบิ้ล แล้วทีนี้แขนกลางแล้วก็เพื่อที่ไปติดกับรถไถครับ โครงขึ้นมา ไอ้ที่มาติดรถไถครับ ผมแนะนำให้ใส่รูล่างครับ ถ้ากรณีเราใส่รูเบิ้ลก็ได้ครับ แต่ว่าจานมันยกขึ้นต่ำมากครับ ก็เลยผมแนะนำว่าให้ใส่รูล่างนะครับ จานจะได้ยกขึ้นสูง นี่นะครับ ผมจะถ่ายชมประมาณนี้นะครับ จานยกขึ้นได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมถอยหลังนิด นี่นะครับ มาตอนนี้ก็กำลังตั้งฉาก ตรงนี้ครับ ยกได้ประมาณนี้ครับ ยกได้ประมาณนี้ ก็ต่อไปก็มาชมวิธีไอ้นี่การปรับไอ้ผานสูงนะครับ ก็ ต่อไป ด้านขวาครับ ให้ใส่ไอ้ตรงนี้ ให้ใส่รูในนะครับ ด้านขวานี่ให้ใส่รูใน ด้านซ้ายให้ใส่รูนอกนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะ ป่านจะไม่กินดินกว้างเกินไป รถก็จะไม่หนักครับ ก็เนี่ยก็ง่ายๆ ก็สรุปว่าน่าใช้นะครับ อีกอย่างครับ รถรุ่นนี้ไฟอยู่ต่ำมากนะครับ นี่นะครับ ไฟอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ไฟก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ ไฟท้ายหรือไฟเลี้ยว ผมก็เลยก็เอามาเลื่อนใหม่นะครับ พาขึ้นมาตั้งด้านบนนะครับ ให้มันสูงกว่าเดิมนะครับ เลื่อนไม่ยากครับ ไม่ต้องเจาะตัวถังรถนะครับ นี่มาชมมันครับ ไม่ต้องเจาะตัวถังรถ นี่นะครับ เอามาตั้งแบบนี้นะครับ ก็ไอ้เหล็กเดินนี้เมื่อก่อนมันสูงครับ ผมก็ห่อนะครับ แล้วก็เอามาร้อยเข้าที่น็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้เป็นของรถไถนะครับ ไอ้ที่เขาต่อครับ ก็ไม่ยาก ทีนี้ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวก็ไม่ได้ติดเป็นจุดเดียวนะครับ ผมก็เอามาประกอบกับไอ้ไฟท้ายโดยการเจาะนะครับ เจาะจุดนี้นะครับ เพราะว่าเจาะว่าส่วนนี้ไม่อันตรายนะครับ ไม่ทำให้โครงรถไถเสียหายนะครับ เพราะว่าที่ผมเจาะมันเป็นแผ่นเหล็กไอ้ที่ว่าเขายึดไฟท้ายครับ กับผมมาเจาะแล้วเอาไฟเลี้ยวมาวัดใส่จุดนี้นะครับ ไฟเลี้ยวใส่นี้ ก็มันจะอยู่เป็นจุดดีนะครับ <laughs> คือเราถอดแค่ถอดน็อตตัวเดียวก็ออกได้ ก็มันก็ไฟเลี้ยวได้สูง ไฟท้ายได้สูง เพราะบางทีผมก็ทำงานกลับค่ำครับ พอกลับค่ำตั้งว่ามีป่านด้วยก็ป่านไปบังไฟท้าย ไฟท้ายก็มองไม่ค่อยเห็นครับ ผมก็เลยก็เลื่อนขึ้นบนนะครับ อีเลื่อนให้สูงกว่านี้ก็ได้ครับ ถ้ากรณีเราอีเลื่อนให้สูงกว่านี้ ก็ให้เรามาติดตั้งจุดนี้นะครับ มาติดตั้งจุดนี้ แต่ผมว่ามันสูงเกินไปครับ อยู่จุดนี้มันก็พอสวยกว่านะครับ จุดนี้ก็สวยแล้ว ทีนี้ผมจะพูดถึงว่ารถรุ่นนี้นี่ ความเร็วในการวิ่งนะครับ ความเร็วในการวิ่งก็ไม่เร็วเท่าใดนะครับ เพราะว่าเดินหน้าของเขาสามเกียร์ครับ รถได้เร็วต้องเป็นรถที่เกียร์อยู่กลางครับ รถที่เกียร์อยู่กลาง เดินหน้าจะสี่เกียร์ครับ ทีนี้นะครับ รถที่ว่าสามารถขับเร็วๆ ได้นะครับ คันเกียร์ต้องอยู่ตรงกลางนี้นะ ต้องมีสี่เกียร์ ย้ำ ต้องมีสี่เกียร์ ตัวรถรุ่นนี้ก็ทำให้แค่สามเกียร์นะครับ นี่นะครับ สามเกียร์เดินหน้านะครับ สามเกียร์เดินหน้า ตัว R หมายถึงถอยหลังเลยครับ ว่างก็รู้ว่าว่างแล้วตัวอิน กับผลเสียของรถรุ่นนี้ก็นิดเดียวนะครับ เกียร์แค่สามเกียร์ ตอนวิ่งบนท้องถนนก็ไม่สามารถทำความเร็วได้มากนะครับ ทำความเร็วได้ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ สวัสดีครับ